จริงเปล่า Oh my god ตอนเวลาเรามาดูหนังอะเราจะซื้อถังป๊อปคอร์นแบบไหน คือถังป๊อปคอร์นอะมันมีหลายแบบมากเลยใช่ไหมข้างหลังเนี้ย ฉันมาดูConjuring หนังผีนะคะ นี่ ฉันมาซื้อหมีเนย แกช่วยบอกหน่อยดิว่าหมีเนยนี่มันคือหนังเรื่องอะไรอะแต่ฉันแพ้ความน่ารักไง ดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งหลิงก็จัดแก้วมาด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเชียร์สุดๆเลยบอกว่ามีของวิเศษอยู่ข้างใน เริ่มจากถังป๊อปคอร์นของน้องหมีเนยก่อนละกัน ส่วนตัวหลิงชอบทรงน้องมากเพราะว่าน้องมันเหมือนแบบ figure ยักษ์เลยอะทุกคน เอามาตั้งก็สวย อืม นี่ใส่ของได้นะคะทุกคน แต่หลินเชื่อว่ามัมมี่ของน้องหมีเนยเนี่ยก็คงแบบเอาไปตั้งโชว์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มาต่อตัวเซตแก้วนะคะ ซึ่งเขามี สอง สีแล้วก็ สอง แบบให้เลือกเลยอะแล้วเขาก็บอกว่ามีแบบของข้างในอยู่ในเนี้ย จริงเปล่า Oh my god มีจริงไหนดู Oh my god น้องเป็นขนกำมะหยี่อะน่ารักมาก เป็นกุญแจเหรออุ้ยเซอร์ไพรส์จริง เห็นตุ่มตรงนี้ไหมนี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู น้องสามารถวางได้ สีฟ้าก็มีเหมือนกันนะ มันน่ารักอะไรขนาดนี้ เหมือนกันเลยค่ะ แต่เป็นสีฟ้ามามีทุกคนคะ ไปจัดได้เลยที่เมเจอร์ทุกสาขานะ แล้วสรุปว่าน้องชื่อเรื่องอะไรคะเนี่ย